สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคู่ทุกคนเช่นเก่าเช่นเคย กับแม่ปางและน้องณลินนะคะ ชีวิตประจำวันในอเมริกาค่ะวันนี้มืดมาเลยค่ะ ฝนลมฟ้าร้องมาเลยค่ะ โอ้ยมืดตื้อๆมาเลย หลังจากอากาศร้อนมา 3-4 วันเนาะค่ะ วันนี้มืดมาเลย ดีจัง ต้นไม้ดอกไม้ต้องการน้ำฝนค่ะ นี่ฟ้าแลบ เสียงฟ้าร้องค่ะเพื่อนๆค่ะ ฝนตกแรงด้วยวันนี้ พายุลมร้อน เนี่ยสวนของแม่บ้านมองจากมุมสูงนะคะ ก็จะดูสวยงามประมาณนี้ค่ะ ขนาดยังทันแล้วเสร็จดีนะคะ ยังดูสวยงามขนาดนี้เลยค่ะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยจะสวยงามสะอาดหูสะอาดตาขนาดไหน โอ้ยนี่แหละค่ะแม่บ้านชอบค่ะ ดู สวยเนาะค่ะเนาะสวยมากเลยแม่บ้านจะซูมให้ดู เนี่ยสวยมากเลยค่ะ อุ่นซาลาเปานะคะ อุ่นซาลาเปาแช่แข็งค่ะ ง่ายๆค่ะทำเองก็เป็นแต่วัน ไหนขี้เกียจก็เอาแบบสำเร็จรูปนี่แหละค่ะ ง่ายดีค่ะ นี่ค่ะ ซาลาเปาสำเร็จรูป แม่บ้านซื้อมาอุ่นกินประจำนะคะ เพื่อนๆค่ะ จะประมาณนี้แหละค่ะ ที่ซื้อมาวันก่อนนะคะ ที่ไปช้อปปิ้งค่ะ ปิดฝา เปิดเตาเรียบร้อย ได้แล้วค่ะซาลาเปาแช่แข็งอุ่น 15 นาทีก็ได้กินแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปิดเตาเรียบร้อยนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะแม่บ้านกินไปแล้ว2ลูก แม่บ้านกินไปแล้ว2ลูกค่ะ โอ้ยอร่อย ณลินเลิกเรียนมาก็ได้กินซาลาเปา อร่อยไหมคะ โอเคว่าสันน้อยเนาะ หอมมากเลยค่ะ แรกๆนี่หอมมากค่ะ บรรยากาศยามเย็น บรรยากาศยามเย็นนะคะ 6:57 อากาศร้อนมากวันนี้ค่ะ การทำ สวนชีวิตริมรั้วแต่ละวีแต่ละวันของแม่ปาง จะประมาณนี้แหละค่ะ ความสุข ส่วนนารินกับ เขียดตะปาดค่ะ อยู่ได้ทั้งวันค่ะ ไหนดูสิ นั่นน่ะมือหน่อยๆ นั่นน่ะมือหน่อยๆ มือหน่อยๆ ก็เฮ็ดเดีย ไม่มีกลัวนะน้องณลินกับเขียดข้างๆเนี่ย ไม่กลัวเลยค่ะ มาทั้งฝนมาทั้งลมมาทั้งฟ้าร้องฟ้าแลบมาครบสูตรค่ะ โอ้ยเนาะ ได้ยินเสียงฟ้าร้อง นั่นน่ะลม พายุลม นั่นน่ะ ใบไม้ปลิวว่อนเลยค่ะ ณลินน่ะไปขึ้นรถโรงเรียนตะกี้นี่มืดมา พอณลินขึ้นรถโรงเรียนไปเรียบร้อยก็จะประมาณนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ พายุลมฝนฟ้าร้องหน้าร้อน มาทั้งฟ้าร้องฟ้าคะนองฝนฟ้าแลบอีกต่างหาก โอ้ยเนาะ นั่นน่ะ เย็นสบายเลยค่ะวันนี้ หลังจากอากาศร้อนมาทั้งอาทิตย์ เสียงฟ้าคะนอง ดีใจกับต้นไม้ใบหญ้าดอกมงดอกไม้ต้นไม้ได้น้ำฝนเต็มที่เลยค่ะวันนี้ไม่ต้องรดน้ำโอ้ยดีใจดีใจ
I had it from before. I was just scanning it.
นั่งมากุ๊กกี้ ตกใจยังลูก ตกใจกีวีออกมาเล่นบ่ลูก กีวีเพื่อนรักลูกเอ้ยโอ้ยเนาะ น้องหมากุ๊กกี้ก็ได้ อาหารเย็นมื้อนี้ตำถั่ว ไก่ทอดราดพริกแล้วก็ผัก ข้าวสวยง่ายๆสไตล์แม่บ้านเช่นเก่าเช่นเคยค่ะโอเค น้องหมากุ๊กกี้ น้องกีวีเอาหนูแฮมสเตอร์ไปแล้วค่ะวันนั้นออกมาเล่นอยู่น้ำน้องณลิน2 ปีค่ะ วันนี้ไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากคลิปต่อๆไปของแม่ปางและน้องณลินด้วยค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ปางและน้องณลินด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกคู่ทุกคนเช่นเก่าเช่นเคยกับน้องหมากุ๊กกี้ค่ะน้องหมากุ๊กกี้ว่าไงลูก บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายยิ้มหวานก่อนลูกยิ้มหวาน sit down sit กุ๊กกี้ Good girl โอ้ยบอกให้นั่งพัดนอนสำเนาะเจ้าน้องหมาเนี่ยให้นายยิ้มหวานด้วยไปแล้วนะคะ บ๊ายบายลูกบ๊ายบายเอ้ยน่ารักจังเลยน้องหมากุ๊กกี้